จากการที่นายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้ประกาศ ที่จะเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยนำมวลชน ลงสู่ท้องถนน เพื่อที่จะ กดดัน ขับไล่รัฐบาล ในประเด็นต่างๆที่คุณสนธิคิดว่าเป็นเรื่อง ที่เป็นปัญหาต่อประเทศชาติ ตั้งแต่เรื่องกระบวนการยุติธรรมชั้น 14 ที่ดินเขากระโดง MOU 44 และปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาเหล่านี้แหละ เป็นจุดเริ่มต้น ของการชุมนุมทางการเมืองภาคประชาชนที่นำโดยคุณสนธิ และผมก็เชื่อว่าหลังจากนั้นก็จะมี ประเด็นปัญหาอื่นๆของรัฐบาลที่เกิดขึ้นมา และก็เป็นเงื่อนไข ให้มีการชุมนุม และก็จะเพิ่มน้ำหนัก ให้ม็อบเนี่ยจุดติดขึ้นมาได้ ปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต่อสังคมไทย และทุกยุคทุกสมัยที่รัฐบาล ต้องมีอันเป็นไป ปัญหาหลักก็คือปัญหาการคอร์รัปชัน การทุจริตเกิดขึ้นในรัฐบาล รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสม มาจากพรรคการเมืองที่ต่างอุดมการณ์ จุดยืนทางการเมืองที่แตกต่างกันเป็นการผสมแบบข้ามขั้ว และพรรคที่เข้ามาร่วมรัฐบาล ในตอนนี้ก็เป็นพรรคประเภท เสือหิวเสือโหยมาทั้งนั้น เพราะการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 มีการซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร พรรคการเมืองก็ซื้อเสียงกัน ทุ่มทุน บางพรรคใช้เงินหลักพันล้านถึงหมื่นล้าน เพื่อใช้ในการเลือกตั้ง เลยทำให้เห็นพรรคการเมือง ไม่อยากจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน กลัวอดอยากปากแห้ง ดิ้นรนเข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อให้อิ่มหมีพีมัน ก็เลยทำให้ พรรคการเมืองและรัฐมนตรีหลายคน คิดผลักดันโครงการต่างๆ ในกระทรวงที่ตัวเองดูแล เพื่อหวังจะเอา เงินทอนเพื่อจะถอนทุน จากการลงทุนซื้อเสียงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา แน่นอนที่สุดละ โลกโซเชียลก็จับตามอง ถ้าหากมีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในกระทรวงทบวงกรมใด เป็นลักษณะถอนทุนคืน และก็มีหลักฐานปรากฏชัด ก็จะมีการตรวจสอบและก็จะมีหลักฐาน ที่นักสืบโซเชียลค้นพบได้หรือ อาจจะมีผู้หวังดีออกมาเปิดโปงเผยแพร่ ก็จะเป็นประเด็นที่เสริมที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้ มีอันเป็นไปได้ และก็จะเพิ่มน้ำหนัก ให้กับม็อบให้กับการชุมนุม นอกจากประเด็น 4-5 ประเด็นที่คุณสนธิหยิบยกขึ้นมาแล้วผมคิดว่า ประเด็นการทุจริตคอร์รัปชัน ในรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นก็เป็นจุดตายของรัฐบาลชุดนี้เช่นเดียวกันครับ